ฉันเปล่านะ ฝ่าบาทฟังฉันอธิบายก่อน อธิบายก็เหมือนกับปกปิด คืนนี้นอนที่นี่นะ นอนที่นี่ ไม่ไม่ได้นะคะ มู่หลงมั่วไป พวกเราจะไม่เป็นแบบนั้นอีก ห้องที่นี่ ฉันให้หลินเซาทำความสะอาดให้แล้ว เธอกำลังคิดอะไรกันเนี่ย คุณหนูเย่คะ ทำความสะอาดห้องเรียบร้อยค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็พักผ่อนซะนะ ขายหน้าชะมัด ที่นี่มีผู้หญิงมาอยู่ด้วยเหรอ ผู้ดูแลบ้านหลินเซา เตรียมเสื้อผ้าที่ใช้เปลี่ยนตอนอาบน้ำให้คุณแล้วนะคะ ห้องนี้ตกแต่งมาเพื่อผู้หญิงคนไหนแล้วเกี่ยวอะไรกับฉันเล่า รีบจัดการตัวเองให้เรียบร้อย แล้วนอนซะ พรุ่งนี้ยังมีเรียน แย่แล้วไปเรียนสายแน่เลย ฉันขอลาหยุดให้เธอแล้ว จริงเหรอคะ เธอคิดจะออกไปแบบนี้น่ะเหรอ ฉันลืมเปลี่ยนชุดนอนซะได้ น่ารักจัง ทำไม ทำไมท่านดยุคถึงมองฉันไม่ละสายตาเลยล่ะ หรือว่าชุดยัง ชุดบางเหรอ แล้วนี่เขากำลังทำอะไร หรือว่า เขาติดอยู่บนหน้าน่ะ อะ งี้นี่เอง <laughs> ฉันกำลังรอคอยอะไรอยู่ ตรงไหนมีหลุมบ้างฉันจะไปมุด เฮ้ย ต่อไปคงไม่มีหน้าไปคฤหาสน์ท่านดยุคอีกแล้วสิเรา ชาชา เธอไม่สบายเลย ลาหยุดไม่ใช่เหรอ คนบางคนทำไมถึงชอบตามเป็นเงาจริงเลยนะ ทำเป็นมองไม่เห็นละกัน หยุด เย่หลิวชา เซียวหลินของเราอุตส่าห์เป็นห่วงเธอน่ะ นี่เธอเป็นอะไรไปฮะ หรือว่าเกลียดที่เสี่ยวหลินไม่เอาฉุนห่าวให้เธองั้นเหรอ ชาชา ฉันรู้ว่าเธอโทษฉัน แต่ว่าความรักมันฝืนกันไม่ได้ คนที่ฉุนห่าวชอบคือฉันนี่นา มีหมากำลังเห่าอยู่เหรอเนี่ยหนวกหูชะมัด เธอ เย่หลิวชา เธอมีคนเลี้ยงดูแล้วกล้ามาด่าพวกเราเหรอฮะ ปกติเธอใส่ชุดข้างทางพริบเดียว กลับใส่เสื้อผ้าสินค้าใหม่ล่าสุด เอ็กซ์ แอล ซะละ เธอกล้าพูดว่าซื้อเองไหมล่ะ นี่มันรุ่น Limited Edition ของ เอ็กซ์ แอล เชียวนะ ฉันยังไม่กล้าซื้อเลย เอ็กซ์ แอล คืออะไรเหรอ หมายถึงไซส์ใหญ่อะไรงี้ปะ ผู้สนับสนุน เก้าเก้า หยวน พร้อมจัดส่งฟรี ถูกฉันพูดจี้จุดละสิ ชุดนี้เธอไม่ได้ซื้อมาเองจริงๆ คนที่มารับเธอเมื่อคืนสงสัยว่าจะไม่ได้เป็นแฟนแต่เป็นเสี่ยเลี้ยงนะสิ <laughs> ดูเหมือนว่าเธอคงจะเป็นเมียน้อยเขาละสิ เสี่ยวเหมย เธออย่าพูดแบบนี้สิ ช้าๆก็บอกอยู่ว่าเป็นแฟนของเขาน่ะ เสี่ยวหลิน เธอใจดีเกินไปละ ถ้าหากว่าเป็นแฟนกันจริงๆ ทำไมเมื่อวานไม่ลงมาให้พวกเราเห็นหน้าเห็นตาเลยล่ะ ฉันว่าเป็นไปได้สูงมากที่จะเป็นตาแก่อายุเจ็ดสิบแปดสิบแน่เลย เธอพูดอะไร ผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันน่ะ เธอเป็นเมียน้อยเหรอ เป็นเด็กมหาลัยแซ่แต่ก็น่ารังเกียจจริง หนวกหูชะมัด เขานั่นเอง โอเรียวทัน อูจิเดือน ชั้นปี โอเรียวทัน แฟนของคนอื่น เขาทำไมต้องให้พวกเธอดูด้วย เธอเป็นแม่หรือว่าพ่อของหล่อนกันหรือไง โอเรียวทันนายยังมีเรื่องที่ไม่รู้ เย่หลิวชาเธอ เธอว่างมากเลยเหรอลี่ คาบเรียนแรกกำลังจะเริ่มแล้วนะ ฉัน เสี่ยวเหมย พวกเรารีบไปเรียนกันเถอะ ถ้าเกิดไปสายแล้วก็ อาจารย์อาจจะรู้สึกไม่ดีเอาได้ ขอบใจนายมากนะ พวกหล่อนเสียงดังรบกวนฉันนอนต่างหาก แล้วอีกอย่างหนึ่ง เห็นแก่ว่าพวกเรากำลังเล่นเกมเดียวกันน่ะ เกมเดียวกัน หลิวชา วันนี้ อัลติเมทเกอร์ลี่ แย่งอาณาเขตแล้วล่ะ อย่าลืมออนไลน์นะ ฉันแย่งมาได้แล้วล่ะ แต่พลาดเทพโอเรียวทันนี่สิ ฉันเล่นเกมนั้นเหมือนกันน่ะ ครั้งหน้าเล่นด้วยกันไหมล่ะ งั้นครั้งหน้าฉันจะพานายไป up level แล้วกัน ฉันเก่งมากเลยนะจะบอกให้ แค่อ่อนกว่าเทพโอเรียวทันนิดหน่อย แต่พานายบินได้อยู่นะ งั้นครั้งหน้าก็ต้องขอเธอพาบินแล้วล่ะ ฉันไปเรียนแล้วนะ ทำยังไงดี ประจำเดือนมาช้าไปสองสัปดาห์แล้ว นี่ฉันจะมีจริงๆเหรอเนี่ย นักเรียน คุณกำลังเรียกฉันเหรอ นักเรียนเหมือนจะยังไม่ว่างงั้นฉันไม่รบกวนเธอแล้วล่ะ ว่าง ฉันว่างค่ะ ตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาลนี้น่าเชื่อถือไหมคะ เชื่อถือได้นะคะ ไม่เพียงแค่ตรวจครรภ์แล้ว ถ้าหากว่ามีลูกสามารถทำการคลอดแบบไม่เจ็บได้ด้วย งั้นฉันต้องการใบหนึ่งค่ะ หวังว่าน้ำยาของท่านดยุคไม่ได้แรงขนาดนั้น ไม่ใช่ว่าพอส่งออกแล้วก็ จะให้ไปที่บางแห่งเป็นเพื่อน ใช่ ที่ไหนกัน หลู่เหวย รูมเมทและนักเรียนดีเด่น เธอไปก็จะรู้เองแหละ น่ามีแค่พวกเราสองคนห้ามให้คนอื่นรู้เด็ดขาด ก็ได้ โรงพยาบาลนี้ มันใช่อันที่ช่วงนี้มักจะโปรโมทที่โรงเรียนบ่อยๆใช่ไหม ชาชา นี่เธอตั้งท้องเหรอ เหวยเหวย เมื่อกี้เธอเสียงดังเกินไปแล้วนะ ถ้าเกิดว่าถูกคนเห็นเข้าจะทำยังไง อืม ฉันยังไม่แน่ใจดังนั้นก็เลยแอบมาตรวจอยู่นี่ไง หรือเธอถูกคนขืนใจไม่ได้นะ เรื่องนี้เราจะยอมไม่ได้ ต้องแจ้งตำรวจ พวกเราต้องให้คนนั้นมารับโทษให้ได้ ไม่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  มันก็ไม่เชิง เพราะว่าฉันเป็นคนเริ่มเอง แต่เธอก็ยังเสียเปรียบอยู่ดี คนร้ายคนนั้นไม่อยากรับผิดชอบใช่ไหม ก็เลยไม่มาตรวจเป็นเพื่อนเธอ ถ้าฉันเจอจะต่อยเขาก่อนสักหมัด สิ่งแรกที่ต้องถามคือต้องแน่ใจเสียก่อนว่าเธอท้องหรือเปล่า ไม่นึกเลยว่ามาสอบสวนเพื่อหาหลักฐานแต่กลับเจอเรื่องที่เซอร์ไพรส์กว่า นั่นคือเด็กผู้หญิงที่มั่วไป๋ทิ้ง พวกเราพี่น้องกำลังดื่มเหล้าเพื่อไปหาไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ หรือว่าเธอทำเรื่องที่ผิดต่อมั่วไป๋ ถ้าเกิดว่ามั่วไป๋รู้ล่ะก็ คงมีเรื่องให้สนุกแล้วล่ะสิ